ปั้นยังรู้สึกกับพี่แบบเดิมไหม ถ้าเกิดพี่จะ
ไอ้ปั้นเจือน กูเบื่อหน้ามึงเต็มทนไอ้ปั้นเจือน
พี่แมนถีบน้องทำไมอ่ะ
Social distancing ไง ใช้ตีนมือจะได้ไม่เปื้อน
พอใจเย็นๆดิ
เมื่อไหร่มึงจะจอแจ๊แฟนกูสักทีวะ
นี่เธอมาจากไหน เป็นใครกันแน่เหรอ เธอมาทำฉันมีอาการที่ฉันไม่คุ้นเลย นี่เธอเป็นนางฟ้า หรือเธอเป็นแม่มด ทำไมเธอเหมือนมีเวทมนต์ทำให้ฉันเหมือนโดนสะกด
ไหวไหมเนี่ย พอได้แล้วใจเย็นๆก่อน
ไม่เย็นแล้วเว้ย
แต่เขาเป็นผู้หญิงนะ
ผู้หญิงแล้วไงวะถีบเอาถีบกลับสิวะ
ก็แกมาถีบปั้นก่อน
ก็เห็นอยู่ชัดว่ามาจับมือไหมอะ
แฟนแกต่างหากที่มาจับมือปั้น
เห็นอยู่ชัดว่าจับมือไหม
หยุดเลยนะแกเพิ่งมาถึงเมื่อกี้เพิ่งลงจากรถแล้วก็มาโวยวายอย่าทำตัวเหมือนชาวโซเชียลได้ไหมที่เห็นแค่มุมกล้องเดียวหรือว่าแค่ช่วงเดียวของคลิปก็คิดเองตุตะเชื่อไปอย่างนั้นหมดอะ
ผมเห็นเต็มสองตาอีกอย่างไอ้ปั้นเจือนมันหมาเห่าเครื่องบินอยู่แล้ว
แล้วเขาจะเป็นต้องเป็นแบบนั้นไปตลอดชีวิตไหมล่ะ เหมือนแกเหรอที่บูลลี่คนอื่นแล้วก็ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองอะเขาอะชื่อปั้น ไม่ได้เจือนเจือนอะไรที่แกเรียกหัดใช้เหตุผลมากกว่าอารมณ์ ใช้สมองมากกว่ากำลัง บอกให้ไว้เลยนะต่อให้ตัวโตขนาดเนี้ยเขาก็เรียกว่าไร้วุฒิภาวะ
เฮ้ย
เฮ้ยใจเย็นน้องใจเย็นวะเฮ้ย
ลูกเป็นไรหรือเปล่าลูก มาเร็ว
ผมรู้จักมันมาตั้งแต่สมัยหัวเกรียนหน้ามันยังอ่อนแบบนี้เลย คุณน่ะโผล่มาจากไหนแก้ตัวให้มัน
โผล่มาจากไหนหรอก็โผล่มาจากบ้านหลังนี้นี่ไงบ้านที่มันถ่ายทำรีวิวเครื่องสำอางอีเครื่องสำอางที่มันขายไม่ออกตรงเนี้ย แถมหุ้นส่วนก็เฮงซวยไม่ยอมช่วยทำ marketing จนต้องหอบมาให้ปั้นทำรีวิวออนไลน์ให้อ่ะ นี่ก็อุตส่าห์ช่วยแทนที่จะขอบคุณดันหึงจนหน้ามืดตามัวมาทำร้ายคนอื่นจนบาดเจ็บขนาดเนี้ย คุณอ่ะควรจะต้องสำนึกแล้วก็ขอโทษปั้นนะ
ไม่ใช่แค่ขอโทษนะแต่ฉันจะไปแจ้งความกับตำรวจเอาเรื่องคุณให้ถึงที่สุดเลยเพราะคุณเข้ามาในหมู่บ้านนี้แล้วมาทำร้ายลูกชายฉันอ่ะ
เออ ใจเย็นๆก่อนนะคะคุณแม่ อย่าให้เรื่องถึงตำรวจเลยนะคะ
ไม่ได้ ยังไงก็ต้องถึงตำรวจ ป่าเถื่อนขนาดนี้ต้องขึ้นโรงขึ้นศาลเลยด้วยซ้ำ
ขึ้นก็ขึ้นสิผมไม่กลัว
พี่แมน
ทำไมล่ะนี่ทะเลาะวิวาทพี่ก็ถูกกระทำ พ่อพี่อะรู้จักทนายเก่งๆเยอะแยะ จะทำดำให้เป็นขาวให้ดู
เราจะเอาเงินที่ไหนไปขึ้นศาล
เงินเก็บเรามีเยอะแยะก็ออกมาใช้สิ
มันไม่มีแล้ว ใหม่เอาเงินไปจ่ายค่าพนักงาน จ่ายค่าสต็อกสินค้าที่มันยกเลิกออเดอร์ไม่ได้ตั้งแต่ก่อนห้างมันจะปิดแล้ว เราจะเอาเงินที่ไหนมาหมุนพ่อพี่อ่ะเขาก็ไม่ให้เรายืมแล้วก็ต้องหาทางอื่น ก็มาขอให้เขาช่วย ให้เขาช่วยหาลูกค้าออนไลน์ให้ แต่พี่อ่ะเคยช่วยอะไรบ้างป่ะ แค่ธุรกิจมันพังอ่ะมันก็แย่พอแล้วจะไปให้เขาฟ้องอะไรเราอีก หนูขอโทษแทนแฟนหนูด้วยนะคะคุณแม่ อย่าให้เรื่องมันถึงศาลเลยนะคะ
แต่ยังไงเรื่องก็ต้องถึงตำรวจ
ไม่เป็นไรหรอกแม่
ไม่เป็นไรได้ยังไงอะปั้น
พวกพี่เขาเป็นรุ่นพี่ที่โรงเรียนปั้นอ่ะ ปั้นไม่อยากเอาเรื่องเขา ยังไง เขาก็เจ็บตัวเหมือนกัน
แต่ไอ้รุ่นพี่คนนี้มันทำปั้นก่อนนะ แล้วถ้าจะไม่เอาเรื่องเนี่ย ไอ้รุ่นพี่คนนี้ ต้องขอโทษปั้น ไม่ใช่ปล่อยให้แฟนมาพูดแทน
ใช่
ขอโทษ
นี่คุณเต็มใจที่อยากขอโทษหรือเปล่าฮะ
ขอโทษแล้วก็ให้มันแล้วไปนะ ปั้นอยากกลับบ้านแล้วอะ อยากไปทำแผลแล้ว
ลูกเจ็บมากไหมลูก มามาเข้ามาเข้ามาไปปั้นไปนั่งนั้นก่อนไปคุณคุณไปเอากล่องปฐมพยาบาลมาเลยไป ไหนไหนแม่ดูแผลสิลูก เร็วเร็วสิ อืม อืม มามามา เบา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  แม่รู้แม่รู้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเบา
โอ้โห ดูไม่จืดเลยปั้น นี่เด็กเดี๋ยวนี้มันเล่นกันแรงนะเนี่ย
ทำไมตอนเรียนไม่บอกแม่สักคำอ่ะว่ามีไอ้รุ่นพี่ที่มันนิสัยไม่ดีแบบเนี้ยฮะ
นั่นน่ะสิที่ถ้าคุณครูก็รับรู้ก่อนหน้านี้เขาจะได้ช่วยกันบอกพ่อบอกแม่เอาไว้โตมาได้ไม่มารังแกคนอื่นแบบนี้
ช่างมันเถอะ เรื่องมันก็ผ่านมานานแล้วอะ และอีกอย่าง พูดไปปากปั้นก็ไม่ได้หายแตกนะ
เบาๆเบา
โอ๊ยแม่
ๆเบาๆแม่รู้แม่รู้แม่เดี๋ยวนี่อือหือ อือหือตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้
โอ๊ย
อือหือ
พี่ฝากขอโทษปั้นด้วยนะ
พี่ไปขอโทษปั้นเองดีกว่านะคะ เพราะพี่เอง ที่หาเรื่องมาให้ปั้น
พี่ก็ไม่คิดว่าแมนเขาจะทำขนาดนั้น
แต่พี่ก็ไม่แก้ตัวให้ปั้นสักคำว่าพี่นั่นแหละที่เป็นคนเริ่มก่อน
ถึงพูดไปนะนะพี่แมนเขาก็ไม่เชื่อหรอก เพราะว่าปั้นน่ะเขาตามจีบพี่มาตั้งแต่สมัยเรียนแล้ว ใครๆเขาก็รู้อ่ะ
แล้วตอนนี้ล่ะคะ
ก็ห่างๆกันอ่ะ แต่ว่าเวลาพี่มีปัญหาอะไรเนี่ยนะ ปั้นเขาก็เป็นที่ปรึกษาให้พี่ตลอดเลย แต่ว่าเขาไม่เคยพูดถึงสาวข้างบ้านเลยนะ น้องลินเพิ่งย้ายมาอยู่แถวนี้เหรอ
เพิ่งมาอยู่ได้ไม่กี่สัปดาห์ค่ะปกติอยู่อังกฤษ
แล้วทำไมถึงเพิ่งย้ายมาอยู่ตอนนี้ล่ะ
พอดีมาเยี่ยมป๋าค่ะทำไมเหรอคะ
ก็ไม่มีอะไรหรอก คิดว่ารู้จักกับปั้นมานานแล้ว เพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยนะน้องรินออกตัวแทนแรงมาก ถีบพี่แมนซะกระเด็นเลยอะ
มันไม่เกี่ยวกับความสนิทสนมหรอกนะคะ เราแค่ไม่ควรปล่อยให้ใครมารังแกใคร
แต่พี่ก็รู้จักปั้นมานานนะ ปั้นเขาไม่เคยมีปัญหากับใครอะ ถ้าพี่แมนรู้จักอดทนอดกลั้นเหมือนปั้นได้ก็คงจะดีเนาะ
พี่ก็ดูชื่นชมปั้นนะคะ แล้วทำไมถึงไม่เลือกปั้น ทำไมถึงแค่ไปไปมามาตอนที่มีปัญหาล่ะคะ
พี่ก็คงเหมือนโอฟิเลียมั้ง ที่ถูกคนคัดค้านไม่ให้โอฟิเลียคบกับแฮมเล็ต แต่มันต่างกันตรงที่ว่าพี่คิดว่าพี่ควรเหมาะสมกับคนที่เขาเหมาะสมมากกว่า
เก็บละครเรื่องนี้เอาไว้ใช้หลอกเด็กเถอะค่ะ แต่บางทีผู้หญิงอย่างโอฟิเลียก็อาจจะเหมาะคบคนอย่างพี่แมนนะคะ
ก็ใช่มั้ง
แล้วเมื่อกี้พี่จะพูดว่าจะเลิกกับพี่แมนทำไมล่ะคะ
อารมณ์ตอนนั้นพี่คงพาไปมั้ง
อารมณ์พี่ และความรู้สึกปั้นล่ะคะ
ถ้าพี่เข้มแข็งได้เหมือนน้องลินเนี่ยนะ พี่จะไม่ปล่อยให้ป้าหลุดมือไปเลย
โอ๊ยเบาๆดิแม่ โอ๊ย
เจ็บมากไหมอ่ะ
เจ็บดิ ไม่เห็นหรอ
หืมก็อย่าดิ้นสิแล้วอย่างนี้เมื่อไหร่จะเสร็จเนี่ยฮะปั้น
ก็มันเจ็บอ่ะแม่
งั้นเดี๋ยวรินช่วยก็ได้ค่ะ
อืม ก็ดีนะ เท้าหนักดีนี่
อันนี้น่าจะต้องใช้มือค่ะ
โอ้ยนึกออกพอดีเลยซักผ้าทิ้งไว้หลังบ้าน <laughs> ฝากหน่อยนะ
หึหึอ๋อ ปู่ปวดหลังจังเนี่ย เดี๋ยวขึ้นไปนอนพักบนห้องดีกว่า
เบาๆนะ
รู้แล้วหันมาดีๆ
ปวดหลัง
เวอร์ปะเนี่ย
โอ๊ย เดี๋ยวผมช่วยนวดหลังให้พ่อ โอ๊ย
จะได้หายเร็วๆไง พี่ผ้าใหม่เขาฝากมาขอโทษอะ
แล้วรินโอเคไหมอะ
โอเคดิแค่เรื่องถีบนี่สบายมาก
ขอบคุณนะที่ช่วย แต่ก็ยังรู้สึกอายๆอยู่เลย ต้องให้ผู้หญิงมาช่วยปกป้องเนี่ย
ก็ฝึกฝึกไว้เดี๋ยวก็ชิน วันหลังก็อย่าทะเลอะทะล่าเอาตัวไปรองเท้าคนอื่นอีก
ริน เรื่องที่พี่ผ้าไหมพูดอะ เธอไม่ต้องไปสนใจนะ เขาก็เป็นแบบนี้ประจำแหละ ทะเลาะกันทีไรก็มาหาเราทุกทีเลย แต่ไม่ต้องห่วงนะ เราไม่ได้คิดอะไรเลย เป็นแค่พี่น้องกัน
ก็ไม่เห็นต้องอธิบายซะยืดยาวเลย เราไม่จำเป็นต้องรู้ซะหน่อย
ต้องรู้สิ เพราะว่า เรา
เรา
เราไม่ได้คิดกับรินแค่เพื่อนนะ เรามาคบกันไหม
เฮ้ย แค่ ไปถล่มคู่อริให้ครั้งเดียวนี่ถึงกับมาขอคบเลยเหรอ
เราจริงจังนะ
แต่เราเพิ่งรู้จักกันไม่กี่วันอะ กลับไปคิดดูดีๆก่อนไหม
แต่มันก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องเวลาป่ะ
เอาจริงๆนะ รินว่า ปั้นยังไม่รู้จักรินจริงๆอะ
เราก็ คบกันไปทำความรู้จักกันไปเรื่อยๆ แล้วก็ถือซะว่า อันนี้เป็นระยะศึกษาดูใจ
ปากเจ็บก็พูดอยู่นั่นแหละ กลับบ้านดีกว่า
มีการเปรียบเทียบความสามารถในการรับมือกับอุปสรรค ว่าคล้ายกับการรับแรงกระแทก คนเราจะรับแรงกระแทกได้มากน้อยแค่ไหน ก็ขึ้นอยู่กับว่า เราเตรียมพร้อมที่จะเจอกับสิ่งนั้นมาก่อนหรือเปล่า ริน เรายังไม่ได้คำตอบเลยนะ
แน่ใจแล้วเหรอ
แน่ใจสิ
คิดมาดีแล้วใช่ไหม
เราอาจจะเพิ่งรู้จักกันนะ แล้วเราก็อาจจะไม่รู้จักรินดีสักเท่าไหร่ เข้าใจผิดก็บ่อย แต่ว่าทุกๆวัน รินอยู่ในความคิดเราเสมอเลยนะ แล้วเราก็คิดว่ารินก็คงรู้สึกแบบเดียวกันกับเราอะเอ่อ ตอนนี้มันอาจจะเป็นเพียงแค่ความน่าจะเป็นนะ แต่การใช้ชีวิตอยู่บนความน่าจะเป็น มันทรมานมากเลยนะ
ถ้าอยากได้คำตอบ ระดับนายปั้นแห่งความน่าจะไป ก็น่าจะไปไลฟ์สดแถวอนุสาวรีย์พร้อมป้ายไฟ สักประมาณห้าทุ่มครึ่งดีไหม
ฮะห้าทุ่มครึ่งมันช่วงเคอร์ฟิวไม่ใช่หรอ แล้วนี่พูดถึงอนุสาวรีย์ไหนอะ
Wi-Fi อยู่ไสน้อ Wi-Fi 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 เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปอะคุณปั่นตัวนี่ไปใส่ดึกดึกดื่นดื่นเนี่ยเนี่ยนี่นี่มันสี่สี่ทุ่มแล้วตัวนี่เดี๋ยวก็เจอเคอร์ฟิวจะกลับบ้านยังไงวะ
สวัสดีครับทุกคน เดี๋ยวรอคนเข้ามาก่อนนะครับ ทุกคนคงสงสัยนะครับว่า ดึกดื่นป่านนี้ปั้นออกมาทำอะไร ใช่ครับ ตอนนี้ปั้นอยู่ที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะครับ มีคนถามว่า ไม่กลัวเคอร์ฟิวหรอ บอกได้เลยนะครับว่ากลัวมากครับ ตอนนี้กลัวมาก แต่ว่า ผมกลัวจะไม่ได้ทำ สิ่งสิ่งหนึ่งครับ เฮ้ย
ไปไหนหยุด เฮ้ยไปไหน บอกหยุดไง ไปไหนเฮ้ยน้อง
ไปนี้วะ
ตามมันไปตามมันไป
สรุปยังไง เป็นห่วงเหรอ
นี่ตกลงอยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็ซอยมืดไง
ตรงกองขยะอะนะ
ไม่ต้องมาเปลี่ยนเรื่องเลยนะ สรุปว่าเป็นห่วงใช่ไหม
ก็ นิดหน่อย
แล้วห่วงในฐานะอะไรอ่ะ
ไม่รู้
เรารู้สึกดีนะ ที่ได้เปิดเผยออกมา มันสบายใจดีอะ
แต่ไปเปิดเผยที่อนุสาวรีย์อะนะ
ก็เธอบอกให้เราทำไม่ใช่เหรอ
ก็ต้องแยกแยะออกปะว่าไหนพูดจริงอันไหนพูดเล่นอะ
ไม่ต้องมาเฉยๆเลยนะ เรายังไม่ได้คำตอบเลยเอางี้ พรุ่งนี้เช้า มากินโจ๊กที่บ้านเรา ถ้ารินมา ก็ถือว่าตกลงนะ
เฮ้ย แบบนี้ก็ได้เหรอ
เฮ้ย
เป็นไปได้ไหมที่เราจะรักกันบวกลบคูณหารความน่าจะเป็นได้เท่าไรมีสิทธิ์ไหมที่เราจะ ตรงกันที่หัวใจ เป็นไปได้ไหมที่เธอจะรักกันเธอลองคำนวณแล้วจะคิดว่าไงมีโอกาสไหมที่เราจะเป็นแฟนกัน Oh, yeah. Oh, yeah, yeah. Na, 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 na. Oh. Yeah.